วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับช่วงเช้าๆ บรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย และในวันนี้พวกเราทั้งหลาย ก็ได้ร่วมกันตั้งใจสูง ปรุงใจสวย แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันไปไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียง นะแล้วก็ถือว่าวันนี้เราจะได้ทำบุญกันต่อก่อบุญกันเพิ่ม เสริมบารมีกันต่อไป วันนี้เราจะมาปล่อยปลาที่สระน้ำ วัดบ้านตูมอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา สถานที่ตรงนี้เป็นเขตอภัยทาน มีป้ายปักเอาไว้ว่า ห้ามจับสัตว์น้ำ ฝ่าฝืน ปรับ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองของพวกเราที่จะได้ปล่อยปลาในสระน้ำแห่งนี้ที่มีความกว้างใหญ่ใสสะอาด เขาก็จะได้มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยและก็จะไม่มีพยันอันตรายใดๆนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีงามและก็เป็นสิ่งที่พวกเรานั้น นะก็ มาร่วมอนุโมทนา นะกับเจ้าภาพ ที่ได้ร่วมกันในวันนี้ก่อนอื่นอาตมาภาพ ก็จะได้ มากล่าวชื่อเสียงเรียงนาม เจ้าภาพที่ทำบุญปล่อยปลาในวันนี้ณสถานที่โล่งโปร่งสว่างกลางแจ้ง แห่งนี้เพื่อต้องการให้พระแม่คงคาพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก และก็อินพรหมยมยักษ์ทวยเทพเทวาทั้งหลายก็จะได้มาเป็น สักขีพยานและก็จะได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุการกับพวกเรานะวันนี้มีเจ้าภาพมากมายหลายท่านทีเดียว นะร่วมปล่อยปลาวันนี้ หนึ่งพระมหาพุทธิตสิโปสามร้อยบาทอ้าวสาธุ สองแม่ชีหลวยจอมพลสี่ร้อยบาทสาธุนะแม่ชีตั้งใจปล่อยปลาสามร้อยบาทอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นค่าน้ำมันเนาะแม่ชีเนาะ
ค่ะ
ท่านที่สามคือนายฤคเวศสุมาลีหรือว่าเสียแดงนะซึ่งอยู่ตรงนี้นะได้ร่วมปล่อยปลาวันนี้เป็นปัจจัย หนึ่งพัน บาทอ้าวสาธุ ท่านที่สี่ พ่อพันธวดุล แม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัว ปล่อยปลาในวันนี้ สองร้อยบาทและ ถวายค่าน้ำมันอีกสองร้อยบาทรวมเป็นสี่ร้อยบาทอ้าวสาธุ ท่านที่ห้าคือคุณพัศกร เรืองไพศาล สามร้อยบาทอ้าวสาธุ ท่านที่หกคือคุณธัญชนสุมาลีและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทสาธุ และก็ท่านที่เจ็ดนี้ก็เป็นครอบครัว นวลใส นะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้รวบรวมปัจจัยกัน นะก็มีคุณโยมประภัสรา นวลใสหรือว่าคุณโยมติ๋ม อ่าและก็ อ่าเป้งกับกิ๊บเป้งนี่ชื่อชื่ออะไรอาจารย์แดง
สิทธิ์ประกาศสิทธิ์
ชื่อประกาศิษย์นวลใส
นวลใส
กิ๊บชื่ออะไรนะแดง
กนกกนกวัน กนกวันนวลใสครับ
อ่าชื่อกนกวันเนาะกนกวันนวลใส นะโยม กิ๊บ นี่ก็ รวมปัจจัยทั้งหมดสองร้อยแปดสิบบาทแล้วโยมแม่ชีเติมอีกยี่สิบบาทให้ครบเป็นจำนวนเต็มสามร้อยบาทนะอ้าวสาธุ อ่านี่ก็เป็นเจ้าภาพมากมายหลายท่าน ทีนี้ช่วงเช้าเมื่อกี้นะอาจารย์แดงก็มีโยมป้าแต๋วกับลุงหวัน นะจะร่วมด้วยได้ถวายปัจจัยมายังอาตมาภาพสองร้อยยี่สิบบาท นะแต่ว่าอาตมาภาพเลยมีความตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะนำไปปล่อยในเดือนหน้าเลยเนาะเพราะว่าตรงนี้เจ้าภาพทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะคุณโยมยาย
ค่ะ
เพราะว่าเดือนหน้าอาตมาภาพมีงานเทศ สอนนาค นะประมาณวันที่สามหรือวันที่สี่นะยังไม่ได้ดูความชัดเจนตรงนี้นะเทศเสร็จปัจจัยจากการเทศนี้ก็จะได้ทำบุญปล่อยปลาต่อ นะเมื่อวานนี้ก็ไปแสดงธรรม เทศมหาชาตินะอาจารย์แดงนะได้ปัจจัยมาก็มาทำบุญปล่อยปลาเลยนะวันนี้ปลาเป็นยังไงอาจารย์แดงตัวใหญ่ไหมอาจารย์แดงตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ใหญ่มากเลยมีแต่ตัวแบบโอ้ อาจารย์แดงกำลังท้องนะ นี่นะตัวกำลังท้องจะจับให้ โยมดูนะปล่อยเอาเรื่องเอาชัยก่อนเนาะอ้าว นี่ต่อไปก็จะได้ให้ อาจารย์แดง นะซึ่ง มีความตั้งใจอย่างสูงเลยนี่อยากจะปล่อยปลาวันนี้เอาอาจารย์แดงเป็นสะพานบุญกับแม่ชีช่วยกันเป็นสะพานบุญเนาะเอออาจารย์แดงปล่อยปลา ถังสีเขียวสีน้ำเงินก่อนอาจารย์แดงยืนตรงนี้แหละอาจารย์แดงแค่งวยลงไปได้เลยอาจารย์แดงอ้าวงวยงวยลงไปอ้าวพี่น้องเราดูทางโน้นก็สาธุนะเจ้าภาพทุกท่านทุกคนเอออาจารย์แดงค่อยๆปล่อยลงไปอาจารย์แดงเอาสาธุสาธุสาธุปลาได้กระโจน ลงสู่แม่น้ำที่กว้างใหญ่ใสสะอาดเห็นแล้วก็โอ้โยมมีความสุขใจอย่างยิ่ง อาตมาภาพก็ไปถ่ายชีวิตปลาตั้งแต่ตีสี่ เขาก็กำลังทุบหัวโป๊ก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 อ้าวอันนี้วางวางไว้นี่แหละอาจารย์แดงอ้าววางอาจารย์แดงปล่อยทางนี้ต่อ อ่าอาจารย์แดงมายืนทางนี้มายืนด้านนี้ต่อยืนด้านนี้แม่เออให้เผื่อเจ้าภาพเราจะได้เห็นด้วยเขาจะได้โมทนา อ่าเทิบลงโยนยกเทิบลงไปนิดหนึ่งอ่ะปล่อยตรงนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าฝั่งอยู่ฝั่งแล้วเอาแม่แม่ช่วยจับข้างล่าง อ้าวจับด้วยกันเอาสาธุนะโยมเนอะ อ่าสาธุ
สาธุ
เออเอาถังมา อายกถังขาวลงไปอีก อ้าว อาจารย์แดงวันนี้อาจารย์แดงเป็นสะพานบุญนะอาจารย์แดงเอาสา
สาธ
ธุ
ุ
ปลาในวันนี้ที่เราได้ไปไถ่ชีวิตปลามานะ ทั้งหมด ห้าสิบกิโลด้วยกันกิโลละห้าสิบบาทรวมปัจจัยเป็น เงินทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาทนี่ปลาห้าสิบกิโลนะคุณโยมยายและก็อาจารย์แดง
ค่ะ
นะห้าสิบกิโลตอนนี้ ได้มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยเพราะพวกเราผู้ใจบุญใจกุศลได้สร้างเมตตาบารมีทานเป็นที่น่าอนุโมทนาเอามาสาธุอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันเนาะเอาสาธุปลาห้าสิบกิโลอาจารย์แดงจะได้กรวดน้ำโยมยายเอากรวดน้ำ
สาธุ
อาจารย์แดงนั่งตรงนี้นั่งตรงรองเท้า นั่งตรงนี้หันหน้าไป ฝั่งสระน้ำมานั่งลงอาจารย์แดงนะยายเปิดฝาให้อาอาจารย์แดงอาจารย์แดงอุทิศให้กับพ่อและก็แม่ พี่ชายด้วยนะ เออ เราก็จะได้กรวดน้ำลงนี้แหละนะ โยมยายมานั่งนะตรงนี้ โยมยายนึกถึง นึกถึงพ่อแม่บรรพบุรุษ คนไหนนึกได้ก็นึกไปเลยเนอะญาติโยมที่อยู่ด้านนู้นนึกถึงปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล้มหายตายจากไปก็ระลึกนึกถึงเลยตรงนี้อาตมาภาพก็จะนำพาอาจารย์แดงอุทิศส่วนกุศลนะก็ พี่น้องอยู่ด้านนู้นก็ตั้งจิตอธิษฐานใจเอาเลยก็แล้วกันนะนี่ปลาก็ดำผุดดำโผล่มาขอบคุณเราอ้าวอาจารย์แดงอาจารย์แดงระลึกตามก็ได้นะ คิดตามนะอ้าว อิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่เราข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่วมกันปล่อยปลาในวันนี้ ขอบุญกุศลส่วนนี้จงอุทิศไปถึงแก่หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน บายตึกเจียออยเตียนสรูนขออุทิศส่วนกุศลไปถึงหลวงปู่ทวินญาณเมธีขออุทิศส่วนกุศลไปถึงคุณแม่สมบูรณ์สุมาลีขออุทิศส่วนกุศลไปถึงพ่อนาคแม่พุ่มเรืองไพศาลขออุทิศส่วนกุศลไปถึงคุณสรินทิพย์นกแสงขออุทิศส่วนกุศลไปถึงคุณกนิกาดีนาสัพพวิญญาณทั้งปวงทั่วสากลโลก ทุกชนชั้นวรรณะไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณพร้อมทั้งสัมภเวสีทั้งหลายนะวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อก็ตามไม่เอ่ยนามก็ตามหากท่านทั้งหลายมีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านมีความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปและบุญกุศลที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบุญอยู่ณบัดนี้ขอบุญทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนกลับไปให้ท่านผู้เป็นเจ้าภาพทั้งหลาย นะได้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนึกปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการแก่ความปรารถนาของท่านทั้งหลายสิ่งใดที่เห็นว่าชีวิตขาดตกบกพร่องชีวิตอาจจะติดขัดก็ตามขอบุญกุศลแห่งการปล่อยปลาที่ถูกเครื่องพันธนาการจากการขุมขังนะเพื่อที่จะรอจะรอปิดชีวิตเราได้มาไถ่ชีวิตเขาให้เกิดความอิสระได้ไปสู่ความเสรีได้ว่ายอยู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ใสสะอาดแห่งนี้นะชีวิตปลาอิสระอย่างไรขอให้ชีวิตของเรานั้นมีแต่ความรื่นไหลนะทำการงานใดๆก็ตามมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้าส่วนท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วย ที่ป่วยนั้นนะที่หนักก็ขอให้บรรเทาไอ้ที่เบาก็ขอให้หายมาลายสิ้นไปนะอย่าเจ็บอย่าป่วยให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ให้มีความสุขตลอดกาลนานเทินอ้าวสาธุโมทนาเป็นไงอาจารย์แดงวันนี้ขอถามหน่อยว่าได้ปล่อยปลาวันนี้เป็นยังไงบ้างมีความสุขมี
มีความสุขครับ
มีความสุข
มี มีความสุขครับ
มีความสุขนะ
ครับๆไม่ไม่
เสียดายตังค์ไหมที่เราได้ไหม
ไม่เสียดายเลยครับไม่เสียดายครับ
ไม่เสียดายเลย เพราะว่าหมดไปกับบุญเนาะ
บุญครับ
หมดไปกับบุญแล้ว
บุญ ทำบุญ ทำบุญครับ
แล้วก็พ่อกับแม่
ก็
ได้อานิสงส์เลยนะ
ครับ ๆ ๆ
ได้อานิสงส์อ่านี่แหละความตั้งใจของอาจารย์แดงโดยตรงเลยนะนี่เนาะอาจารย์แดงอาจารย์แดงตั้งใจสูงมาก
ครับ ๆ ๆๆ ครับผม
ถวายปัจจัยให้กับพระอาจารย์หนูด้วยนะ
อือ อาจารย์หนูด้วยครับ
อ่าถวายปัจจัยพันหนึ่งอ่าแล้วก็อาจารย์หนูก็ได้นำปัจจัยนี้ไปตัดหญ้าดูแลรักษาวัดวารามเนาะอาจารย์แดงเนาะ
ครับๆๆทำบุญครับ
เนี่ยอาจารย์แดงแกตั้งใจสูงมากคือ ทำบุญกับอ่าพวกเราทำบุญกันตรงนี้เงินหมดนี่เราเห็นแล้วก็มีความสุขเนาะอาจารย์แดงเนาะ
ครับผม
เราเดินทางถูกต้องเดินทางตรงนะนี่แหละคือนำพาให้อ่าเรามีความสุขคือเราสร้างเหตุดีนะผลก็ดีเนาะอาจารย์แดงเนาะ
ครับ ครับ ๆ ๆ
เป็นไงโยมยายอาถามโยมยายหน่อยวันนี้ปล่อยปลาโยมยายก็ทำบุญครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะคุณโยมยาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นไงวันนี้ได้ทำบุญปล่อยปลา
มีความสุข
มีความสุขนะ
ค่ะ ค่ะ สบายใจด้วยค่ะ
สบายใจ
ค่ะ
นะสบายใจได้เห็นปลาที่เราไปไถ่ชีวิตมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปตั้งแต่ตีสี่นะคุณโยมยายนะ
ค่ะ
ได้ไปทันอย่างทันท่วงทีถ้าไปไม่ทันปลาก็คงจะต้องถูกปิดชีวิตเนาะโยมยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไปไม่ทันปลาก็คงจะต้องถูกปิดชีวิตแต่เราไปอย่างทันท่วงทีครั้งนี้อาจารย์แดงเป็นครั้งที่ห้าของเดือนกุมภาพันธ์นะอาจารย์แดงนะ
ครับผม
เป็นครั้งที่ห้าปล่อยปลาทุกครั้งนี้เราปล่อยมานี่ก็อยู่ประมาณสามสิบกว่ากิโลทุกครั้งแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านี่ถือว่าพิเศษตั้งห้าสิบกิโลเลยนี่เพราะได้รับ ความ เมตตาจากท่านอาจารย์แดงที่เมตตาต่อสรรพสัตว์ได้ถวายปัจจัยร่วมทำบุญตั้ง หนึ่งพัน บาทนี่เพราะความเมตสร้างเมตตาบารมีทานเพราะเมตตาต่อสัตว์ที่อาจารย์แดงอยากช่วยตรงนี้นะจึงได้ปลามามากนะวันนี้เนาะโยมยายเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบกิโลได้อยู่รอดปลอดภัยมีตัวใหญ่ๆเลยอาจารย์แดงดูอ่ะเขาก็
ใช่
มีความสุขกันเห็นแล้วเราก็มีความสุขนะนะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มว่ายแล้วก็จะปรับสภาพนะเดี๋ยวมีเพื่อนเขาก็มารอรับอยู่นะโยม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 ยายเห็นไหมก็จะมีเพื่อนมีอะไรดำผุดดำโผล่เนี่ยเขาก็
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่าได้ไปสู่อิสรภาพอย่างนั้นพี่น้องของเราทั้งหลายก็ขออนุโมทนานะโยมเนอะอ่ะสาธุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
สาธ
สาธุุ